อ่ะเดี๋ยววันนี้พี่ขอเปิดแพ็คสัก แพ็ค เอ่อ
ผม
อ่ะเดี๋ยวพี่เปิด
ผม
เดี๋ยวพี่เปิดสักห้าสิบแพ็คแล้วกันเนาะ ขอบนบานศาลกล่าวแล้วกัน ขอบนบานศาลกล่าวหน่อย อ่าสาธุเจ้าที่เจ้าทาง
มาไหวสาร
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าศาลได้หรือว่าไม่มีตัว
ผมขอเข้าดิสละหนึ่งคน
โอเคโอเค
จะไปแล้วหรอ
อัน เอ่อไม่ก็ไปเล่นได้ไงอะไรนะเขาเรียกว่า ไปเล่น Forsaken อีกสักสามสิบนาทีพี่ลง stream ละพี่จะไปตัดคงตัดคลิปแต่ไม่มีคลิปลงอ่ะนะเห็นไหมน่ะ ไม่มีคลิปลงเนี่ยหลายวันละ
ฟอร์เซเกน
เนี่ยไม่มีคลิปลงเลยวันนี้ ไม่มีคลิปลงเลย ให้พี่มีคลิปลงบ้าง เดี๋ยวไปเล่น Forsaken ละ อ่ะเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวทำคอนเทนต์เปิดเอ่อดอกไม้สัก สักสักสักเอ่อสักห้าสิบแพ็คก่อนแล้วกันที่สะสมไว้ อ่ะเจ้า
เอาคลิปไหวสารสิ
อืมคลิปไว้สาร โอเคเจ้าที่เจ้าทางถ้าผมเปิดได้ดอกทานตะวันผมจะเอา candy สองหมื่นสองพันล้านมาให้เจ้าของสวนนี้สาธุสาธุสาธุห้าสิบแพ็คจัดไป มา ฮะแพ็คที่หนึ่ง ปึ๊บไม่ได้ว่ะแพ็คที่สอง ว่าไม่ได้ว่ะแพ็คที่สาม เออ อืมแพ็คที่สี่ อืม แพ็คที่ห้า แพ็คที่หก
ผมอัดคลิปตอนพี่หัวร้อนไว้แล้ว
อืม <laughs> แพ็คที่เจ็ด แพ็คที่แปดขอดอกทานตะวันหน่อยเว้ย แพ็คที่เก้า มา แพ็คที่สิบ มันต้องมาบ้างเลยวะ สิบแพ็คกันนะแพ็คที่สิบเอ็ด โอ้โห purple dahlia
มันจะได้ไหมน่ะ
อืมดอกกุหลาบ foxglove มันต้องมาบ้างแหละวันเนี้ย rose ดอกกุหลาบ เอ่อตอนนี้เราก็เปิดไปเกือบยี่สิบแพ็คแล้ว ยังไม่ได้เลยเลย ขออีกหน่อย อืม ขอดอกกุหลาบเถอะ เอ้ยดอกกุหลาบอะนี่ไงได้เลยเห็นไหมดอกกุหลาบทุย <laughs> เออขอดอกทานตะวันเถอะ รู้จักไหมเนี่ยดอกทานตะวันเดี๋ยวว่าใครมีต้นทานตะวันบ้างวะ เออรู้จักดอกทานตะวันไหมเนี่ยอืมอืม ทานตะวันหน่อยเถอะยังไม่มา ดอกทานตะวัน ขออีกหน่อยทานตะวัน
รอทำลายสารได้เลย
ทานตะวัน โอ้พิงลิลลี่ดอกทานตะวันนะเฮ้ยรู้จักไหมดอกทานตะวันยังไม่มา <laughs> ดอกทานตะวันผ่านไปต่อหน้าต่อตา <laughs> มันไม่มีสิทธิ์อะน้องขอดอกทานตะวัน ดอกทานตะวัน โอ้โหดอกทานตะวันนะรู้จักไหมทานตะวันทานตะวัน มันไปอีกแล้วต่อหน้าต่อตาเลย เฮ้ยดอกทานตะวันอ่ะห้าสิบแพ็คอะเฮ้ย มันจะไม่มาเลยเหรอ บางคนแม่งได้สองสามแพ็คเราแม่งยังไม่ได้สักอันเลย ทานตะวันเถอะทานตะวันเถอะโอ้โหพิงลิลลี่ อืมทานตะวันทานตะวันทานตะวันเถอะโอ้ดอกกุหลาบ
เกลือจงออกมา
โอ้นี่มันยังเกลือไม่พออีกเหรอน้องขอดอกทานตะวัน ทานตะวัน อืม โอ้โห ไลแลก ทานตะวันทานตะวันทานตะวันหน่อยทานตะวันหน่อย ไปเปิดทั้งหมดเก้าสิบห้าแพ็คไปเลยไป
ได้กลิ่นเค็มๆละ
เอาให้หมด
ผมจงได้
ไม่ให้พี่ได้เหอะถ้าพี่ได้พี่จะได้เอา เมลอนสองหมื่นสองพันล้านให้เจ้าของสวนไง โอ้มันไม่ได้อ่ะเฮ้ย ไม่คิดจะมาเลยเลย ขอหน่อย ขอหน่อย เฮ้ยดอกทานตะวันต่อหน้าต่อตาแล้วไปอีกแล้ว อืม โอ้ ดวง ทานตะวัน โอ้ไลแลกก็ได้วะ งั้นขอไลแลกเยอะๆ
ฮ่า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 เค็มปี
โอ้ยจะห้าสิบแพ็คแล้วโอ้ดอกทานตะวันต่อหน้าต่อตาเลย skip รัว skip มันรัวมันต้องมาบ้างแหละ skip มันรัวต้องมาบ้างแหละ ทานตะวัน เฮ้ยมันเป็นอะไรกับพี่บ้างปะ ของแรไม่เคยออกกับพี่เลยเว้ย ไปอีกสิบแพ็คหูน้องนั่นมัน
โอกาสพี่คือหนึ่งในสอง
หนึ่งในสองแต่พี่เปิดมาจะห้าร้อยแพ็คแล้วน้อง วันนี้เอาเดี๋ยวพี่เปิดเก้าสิบกว่าแพ็คเนี่ยเอาดูจะได้ไม่ได้ถ้าไม่ได้ก็ แสดงว่าพี่ไม่มีดวงจริงพี่ก็ต้องหาตังค์ซื้อแหละอืม โอ้ยขอหน่อยได้ไหมทานตะวัน คนอื่นมีแต่เราไม่มีคืออะไรวะ มันไม่คิดจะมาให้พี่เลยไง ขอหน่อยเถอะ หนึ่งในห้าสิบ พี่ว่าไม่ใช่แล้วไม่ใช่หนึ่งในห้าสิบ
แล้วพี่จะซื้อไงก่อน
เออแล้วจะซื้อไงก่อนใช่มันไม่มีขายนี่หว่า โอ้ชิบหายแล้วไง โอ้ดอกทานตะวัน ของเล มันหน้าตายังไงดูดิดูดิ ดอกกุหลาบเพียบเลยเมื่อกี้ดอกกุหลาบเพียบเลยปรึบ <laughs> ไหนละของแล อ๋ออ๋ออ๋อ
มันแปลกๆและเกมอาจจะมีพลังงานบางอย่างก็เป็นได้
น่าจะใช่แหละน้องอืม พี่ต้องไปทำบุญเยอะๆแล้วเนาะใช่ปะ อืมไม่มา ไปจัดไป เก้าสิบห้า Pack เนี่ย ดูเด็ดดอกทานตะวัน ไปต่อหน้าต่อตาเลย ทำไมคนอื่นเขาเปิดทีเดียวได้เหรอวะทำไมเราเปิดแบบ แม่งไม่ได้เลยเราเปิดเยอะด้วย ดูดิ ยังไม่มาเลย
ผมถือกุราบอาจได้กุราย
โอ้
ดวงพี่ก็เกลือเกิน
มันเกลือเกินอ่ะเออเกลือจริง ยังไม่มาเลยน่ะ ขอหน่อยได้ไหม ดอกกุหลาบ
เดือนนี้พี่เตรียมเข้าพรรษาเลย
โอ้ เออ ดอกกุหลาบว่าดอกทานตะวันขอหน่อยได้ไหม โอ้ย แย่มากเลยเนี่ย มีอะไรขายบ้างวะ ระหว่างรอขอดูก่อนแล้วกัน ไม่มีอะไรขาย โอ้ยไปกดตีเผลอปั๊บดอกทานตะวัน ผ่านสองสองรอบ โอ้โห จบแล้ว อืมอ่ะมีอะไรมาให้ เฮ้ยน้องก็หยิบอะไรมาให้โอ้โหองุ่น อ่ะคืน ไม่ได้คุ้มเลย โอ้ แย่จัด พี่นิวสวัสดีครับสวัสดีครับว่าไงครับ ว่าไงฮะว่าไงฮะ
ของดีห้าร้อยห้าสิบห้า
ของดีห้าร้อยห้าสิบห้า
ท้อเนอะ
เออไปขออีก ปึ๊บดอกทานตะวันไม่ไม่ใช่
ฟักทองใช้กี่โลครับ
เอ่อฟักทองใช้กี่โลครับ ฟักทองใช้ เก้าจุดห้า โลฮะ อืมทานตะวันดูดิหลายรอบแล้วโอ้โหผ่านหน้าแบบปุ๊บพับปุ๊บพับปุ๊บพับ ไม่คิดจะมีดวงให้เราเลย เออขอหน่อย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห ผมมีฟักทองอยู่
ผมมีฟักทองอยู่
ต้องบล็อกนะมั้ง อืมชอบกวนจังเวลาเขาทำเนี่ย ไป หนึ่งรอบมันผ่านหน้าเราไปหนึ่งรอบโอ้โห ได้แค่มอง โอ้โห
ดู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 เกมมันทำดูมันทำกับฉันได้
เป็นไปได้
เป็นได้แค่ทางผ่านสินะ
เออ สองรอบ สองรอบนะสองรอบนะสองรอบนะ
บายแบกหมดแล้ว
บายแบตหมดแล้ว เออ สวัสดีครับน้องพาคิมสวัสดีครับ
ดูเกมมันทำ
มันไม่มาเลยอะ สองรอบผ่านสองรอบเหมือนเดิม ไป เอาจริงอ่ะอีกสามสิบสองแพ็คอีกสามสิบสองแพ็คถ้าไม่ได้คือไม่ได้ละ คือพี่ไม่มีดวงจริงอ่ะเข้าใจใช่ปะ คนไม่มีคนไม่มีดวง ทานตะวันที่เราหวัง หมดแล้ว จบแล้วครับนาย ดู โดยน้องโดยน้องนี่มันทำ
ผมทำฟาร์มสำหรับ quest แต่มีแค่บางผ้ล
โอ โคตรใหญ่เลย ไปไปเรามายืนส่วนนี้บ้างเผื่อเราดวงดี
สิริไม่อ่าน
ก็อ่านอยู่นั่นไง โอ้ อีกยี่สิบเจ็ดแพ็คไป ขอหน่อยเถอะสักดอกหนึ่ง ต้นทานตะวัน ได้แค่มองอ่ะจริงๆอ่ะ มันไม่ได้จริงๆนะโอ้โหไม่ออก
บาย
บ๊ายบายครับ
พี่มายืนตรงนี้เผื่อดวงดี
โอ้ ตรงไหนวะ ทำไมน้องเปิดง่ายจังอ่ะ โอ้ แม่นางแก้วนกฮูก ผมขอดอกทานตะวันหน่อยได้ไหมครับอืม ถ้าได้นี่แบบแม่งแบบสุดมากเลยได้ไปยืนตรงนี้ฟอกเลยไปแล้ว โอ้ ยี่สิบสามแพ็คสุดท้าย แต่ไม่ใช่ท้ายสุดนะ ไม่มาว่ะ โอ้ย
ขอให้ได้ครับ คนนี้เปิดยากของจริง ผมว่าเกมเกลียดพี่แน่เลย
ใช่ปะ เกมเกมมันคงจะเกลียดพี่แหละอืม จบแล้ว อืม ไม่มาจริงว่ะ สิบเก้าแพ็คสุดท้าย พิงค์ลิลลี่ โอ้ย
แต่เกมเกลียดพี่เพราะอะไร
เพราะอะไรอ่ะ เออมันเกลียดพี่เพราะอะไรเกมอ่ะ ไม่เคยได้ของดีนะเปิดไข่สัตว์ก็ไม่เคยได้ของแรเลยคนอื่นเปิดทีเดียวได้สองทีได้หันมาดูพี่ดิ ดูดิ ไม่ได้โกหกจริงนะ ดอกทานตะวันอยู่นี่ไง อยู่ไหน ฟอกเลิฟเปิดจนท้อบอกเลย ท้อมากไม่ท้อจริงนะ ท้อมากตอนนี้ท้อมาก โอ้โห คนอื่นแม่งได้แบบง่ายๆเลย หันมาดูที่ตัวเราได้แหละเลยโอ้ยบ่นยังไม่บ่นอย่างเดียวบ่นบ่น ขอบ่นก่อน ผ่านหน้าผ่านตาไปแล้ว ขอหน่อยเถอะ อีกสิบแพ็คสุดท้าย โอ้ไม่ได้ลุ้นเลย ขอหน่อยเถอะ โอ้โอ้ no
ต้นถั่วยังได้ต้นไม่ใหญ่เลย
<laughs> โอ้บูลลี่จัด ต้นถั่วยังได้ต้นไม่ใหญ่เลยโอ้โหอะไรวะเนี่ย
จงออกมาจงออกมา
จงออกมาจงออกมาจงออกมาเพียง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  เอาจริงนะเริ่มท้อแล้ว ท้อมากเลย ตอนแรกพี่ว่าจะเปิดห้าสิบใช่ไหม
หนึ่งร้อยอันผมได้แค่ห้าต้น
หนึ่งร้อยอันได้ห้า
นะโมนะโม
นะโมนะโมอีกห้าอีกห้าสิบอันสุดท้ายถ้าไม่ได้แสดงว่า พี่ต้องเลิกเล่นเกม Roblox เอาจริงอะ
เกมมีพลังงานบางอย่างละ
พี่ต้องเลิกเล่นด่านเนี้ยด่านไอ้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  Grow a Garden เนี่ยเอาจริงอะ
พี่ทำบุญเถอะ
อืม
หนึ่งร้อยอันผมไม่ได้เลย
หนึ่งร้อยพี่มากกว่าหนึ่งร้อยอันโอเคปะ เออพี่มากกว่าหนึ่งร้อยอัน อืม โอเคสวยตามนั้นน่ะ สองอันสุดท้ายอ่ะ ถ้าไม่ได้ก็ สะสมใหม่ โรส ดอกกุหลาบคือแบบอื
เดือนนี้รีบไปเข้าพรรษาสะ
เดือนนี้รีบกันเข้าโอเค ลิลิกสุดท้ายแล้ว โอเคจบถือว่า จบกัน จบพอ เลิก
ตั้งแต่มูล่ะ
<coughs> ยี่พูด ขอบคุณครับ
ของปลอบใจ
โอ
มาฟอร์เซเกนคลายเครียด้เลย
โอเคของปลอบใจโอเคอย่างน้อยก็น้องให้มูนเมลอนอันเบลเลอร์เทอร์มาอันหนึ่งกี่กิโลนะ ร้อยกว่าโล ได้อยู่ ร้อยกว่าโล อ่า
ไม่ได้ตั้งแต่มูล่ะ
โอ้โหดูดิ ใหญ่ขนาดไหนไปดู ใหญ่มากลูกนี้ ร้อยแปดสิบสามโล สุด สุดที่สุดในรุ่น อือหือ ใหญ่จัดอ่าเรามาดูเมื่อกี้ที่
มาเล่นฟอร์เซเกนคลายเครียดกับผมมา
โอเค เดี๋ยวพี่ไปแป๊บนึง พี่ได้ Purple Dahlia ใช่ไหมอันนี้อันนี้ไม่ใช่ระดับ legend นะได้มาอันเดียว เออแล้วมาดูดอกกุหลาบ ขอบคุณครับ Rose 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 เจ็ดสิบแปดอัน rose เจ็ดสิบแปดอันเอามาทำไมก่อนตั้งแปดสิบเจ็ดอัน เออ Lilac Foxglove ห้าสิบสอง Lilac สี่สิบเอ็ด Pink Lily เก้า โอ้โห อะไรจะขนาดนั้นวะ ยังไม่รวมที่ว่าปลูกต้นกุหลาบแล้วไปขุดทิ้งอีกนะ
หนามแทงตายอะเจ็ดสิบแปดอัน
<laughs> โอ้ ดวงโคตรสวยเลย โอเค วันนี้เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวไปเล่น Forsaken เดี๋ยวก็ลง stream แล้ว เดี๋ยวเจอกันวันพรุ่งนี้อีกทีหนึ่งนะ พี่ไปแล้วทุกคนไปเล่น Forsaken กันดีกว่า ใครเครียด เกมมันไม่รักเราเลยน้อง <laughs> เกมมันไม่ได้รักเราเลย โอ้โหชีวิต เฮ้ย ไปหาเชือดคน
คนอะไรดวงสวยสวย
<laughs> คนอะไรดวงซวยๆใช่ไหม พี่ไงน้อง ไม่มีใครหรอก พี่แหละดวงซวย มีใครซวยกว่าพี่วะล่ะอ่ะพี่ถามแค่นั้นแหละ ร้อยอันไม่ออกสักอันเลย